อย่างนี้เป็นต้น แต่ที่เป็นปัญหาก็คือถ้าทำบาปในลักษณะละเมิดคนอื่น เช่นขโมยทรัพย์สินคนอื่นอันนี้แน่นอนเรารู้กันอยู่แล้ว ว่าการเตาบะห์นั้นนอกจากจะเตาบะห์อิสติฆฟาร์ต่ออัลเลาะห์แล้วเนี่ยต้องเอาทรัพย์สินไป ไปคืนเขา อืม ทีนี้มันก็มีปัญหา ว่าจะไปคืนยังไงถ้าไปคืนแล้วปรากฏเจ้าตัวเนี่ยไม่รู้ทีว่าเราขโมยไปคืนปุ๊บปรากฏ มันอาละวาดมันจะฆ่าเราหรือมันกล่าวหาเราอีกว่า เรา ขโมยเยอะกว่าที่คืน เนี่ยเรื่องใหญ่ เชคอุซัยมีนท่านก็ให้คำแนะนำว่าให้ไปหาคนที่ ทุกคนเชื่อใจว่าคนเนี้ยไม่ขโมยแน่นอน แล้วก็เอาสินค้าขโมยเนี้ยไปฝากเขาและให้เขาไปคืนเช่นถ้าในเมืองนั้นมีอุลามะอยู่ หรือมีผู้ปกครองรัฐก็ไปฝากอุลามะคนนั้นบอกว่าท่านช่วยเอาไปคืนคนนั้นหน่อย คือคนที่ทุกคนรู้ว่าคนนี้ไม่ใช่ขโมยและคนเนี้ยก็จะไปบอกเจ้าของทรัพย์ว่าเนี่ยมีคนฝากมาเขาไม่กล้าเปิดเผยตัวเอาของมาคืนท่านอันนี้เป็นทางทางแก้ที่ ที่สวย นะไปหากอดีไปหาผู้รู้ไปหาใครก็ได้อย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้า มีคำถาม ถ้าเจ้าของทรัพย์ตายจะทำยังไง ก็ต้องไปหาทายาทที่รับมรดกได้ และถ้าทายาทที่รับมรดกตายจะทำยังไง หรือไม่รู้ว่าใครคือทายาทอีก อันนี้เชคอุซัยมีนบอกว่าก็ให้ซอดาเกาะห์ แทนเจ้าของทรัพย์ ทางแก้มีอยู่แค่นี้แหละ